รีบเช็คตัวเองว่ากำลังมีอาการป่วยบ้านหมุนหรือ vertigo หรือไม่นะคะ ปวดหัวแล้วก็บ้านหมุนมากเลยค่ะ ไม่ทราบว่าตรงนี้ จะเป็นอาการ vertigo หรือเปล่า วันนี้พี่ปลามีคำตอบให้แล้วนะคะ อยู่ในคลิปนี้แหละค่ะ ตามพี่ปลามาเลยนะคะ บ้านหมุน คืออาการวิงเวียนศีรษะรูปแบบหนึ่ง ซึ่งต่างจากการวิงเวียนโดยทั่วไป ตรงที่เราจะรู้สึกว่าสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราหมุนหรือเคลื่อนไหวไปด้วย บางครั้งอาจรู้สึกว่าพื้นโคลงเคลงนะคะ บ้านหมุนคล้ายอาการเมา และบางคนอาจถึงขั้นเสียการทรงตัว เดินโซเซ หรือมีอาการคลื่นไส้อาเจียน จนเป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตหรือการทำงานได้เลยค่ะ พี่ปลาอยากจะบอกว่าเวียนศีรษะบ้านหมุน vertigo นะคะ เป็นอาการที่ทำให้เราเกิดความรู้สึกเหมือนรอบๆร่างกายเราเนี่ยขยับหรือหมุนอยู่ตลอดเวลา โดยสามารถเกิดขึ้นอย่างเฉียบพลันแล้วก็คงอยู่เพียงไม่กี่วินาที หรืออาจเกิดขึ้นต่อเนื่องแล้วก็นานหลายวัน โดยการบ้านหมุนมักเกิดกับคนที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไปนะคะ อาการที่เกี่ยวข้องกับอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนมีดังนี้ 1. รู้สึกคลื่นไส้หรืออาเจียน 2. คงสมดุลร่างกายไม่ได้ค่ะ ทำให้เดินหรือยืนลำบาก 3. วิงเวียน 4. อาการอื่นๆ เช่นมีไข้สูงหูอื้อ และสูญเสียการได้ยิน สาเหตุของอาการบ้านหมุนนะคะ พี่ปลาอย่าบอกเลยว่า อาการเวียนศีรษะบ้านหมุนเกิดได้จากหลายๆ สาเหตุ โดยแบ่งเป็น2ประเภทค่ะ ข้อที่ 1 เวียนศีรษะจากสมอง ข้อที่ 2 อาการเวียนศีรษะที่มาจากหูชั้นในค่ะแล้วเวียนศีรษะที่มาจากหูชั้นในเป็นอย่างไรคะ 1. สาเหตุของการเวียนศีรษะบ้านหมุนจากหูชั้นใน เป็นสาเหตุที่พบได้บ่อยที่สุด โดยเกิดจากปัญหาด้านกลไกควบคุมความสมดุลของหูชั้นใน สาเหตุส่วนมากของอาการประเภทนี้มีดังนี้ค่ะ โรคหินปูนในหูชั้นในหลุด โรคนี้เป็นสาเหตุที่พบได้บ่อยที่สุด และมักเกิดในผู้สูงอายุ บอกเลยนะคะ เกิดจากเศษตะกอนหินปูนในหูชั้นในที่หลุดออกมา จากเยื่อบุของช่องทางในหูชั้นใน เข้าไปในโพรงในหูที่เต็มไปด้วยของเหลว ซึ่งขณะที่ศีรษะของเราอยู่นิ่งๆ เศษตะกอนนี้จะตกอยู่ที่ก้นของโพรง แต่เมื่อมีการเคลื่อนไหวของศีรษะบางท่าเช่น การก้ม การเงย การหันคอ เศษตะกอนดังกล่าวอาจไหลไปพร้อมกับน้ำในหู และส่งสัญญาณแปลกปลอมไปยังสมองของคุณ จนทำให้เกิดอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนขึ้นได้นั่นเองนะคะ อาการบ้านหมุนจากโรคนี้จะเกิดขึ้นเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แล้วก็หายไป แล้วก็กลับมาเป็นใหม่เมื่อมีอาการขยับศีรษะอีกครั้ง บอกเลยนะคะทำให้เกิดอาการบ้านหมุนและคลื่นไส้อาเจียนได้ โดยไม่มีอาการหูอื้อ การได้ยินลดลงอ่อนเพลียหรือแขนขาอ่อนแรงแต่อย่างใด คราวนี้เรามาดูเลยนะคะ สาเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีอะไรอีก หูชั้นในอักเสบค่ะ ภาวะหูชั้นในอักเสบคือภาวะติดเชื้อภายในหูชั้นในที่ทำให้โครงสร้างภายในหูชั้นในนะคะอักเสบขึ้นมาค่ะ โดยหูในส่วนนี้มีลักษณะคล้ายกับเขามงกตที่เต็มไปด้วยของเหลวค่ะ ที่ใช้ควบคุมการได้ยินและควบคุมสมดุลของร่างกาย พี่ปลาบอกเลยนะคะ เมื่อหูชั้นในอักเสบข้อมูลที่ส่งไปยังสมอง จะแตกต่างจากข้อมูลที่สมองได้รับจากหูและตาที่ไม่เป็นโรค ซึ่งความเปลี่ยนแปลงนี้เองที่ทำให้เกิดอาการวิงเวียนและการบ้านหมุน โรคหูชั้นในอักเสบมักเกิดจากการติดเชื้อไวรัสนะคะ อย่างไข้หวัดอย่างรุนแรง จนเชื้อแพร่กระจายเข้าไปในหูชั้นใน และเกิดการอักเสบขึ้น อาการที่พบตามมาคือปวดหัว และวิงเวียนศีรษะอย่างรุนแรง แต่ก็มีบ้างที่เกิดมาจากเชื้อแบคทีเรียที่จะส่งผลให้มีอาการรุนแรงกว่า และอาจถึงขั้นสูญเสียการได้ยินได้นะคะ อาการเวียนศีรษะบ้านหมุนที่เกิดจากโรคหูชั้นในอักเสบอาจทำให้เกิดอาการคลื่นไส้เจียน สูญเสียการได้ยินหูอื้อและอาจทำให้มีอาการปวดหูและไข้สูงด้วยค่ะ คราวนี้มาดูต่อเลยนะคะ เรื่องเส้นประสาทการทรงตัวอักเสบ ภาวะเส้นประสาทการทรงตัวอักเสบคือ ภาวะของหูชั้นในที่ทำให้เกิดการอักเสบของเส้นประสาทที่เชื่อมนะคะ บอกเลยว่าที่เชื่อมระหว่างหูชั้นในไปยังสมอง ซึ่งในบางกรณีก็อาจจะทำให้หูชั้นในของเราอักเสบด้วยนะคะ ภาวะนี้มักเกิดขึ้นจากการติดเชื้อไวรัส โดยส่วนมากจะเกิดขึ้นอย่างเฉียบพลัน และทำให้มีอาการอื่นๆตามมาเช่น เดินโซเซ คลื่นไส้และอาเจียน แต่มักจะไม่ก่อให้เกิดปัญหาเรื่องการได้ยินใดๆ ภาวะนี้มักจะคงอยู่ไม่กี่ชั่วโมงหรือไม่กี่วัน หรืออาจเกิดขึ้นนาน 3-6 สัปดาห์ก็ได้กว่าจะทุเลาลงนะคะ พี่ปลาบอกเลย นอกจากนี้ยังมีภาวะโรคน้ำในหูไม่เท่ากัน อันนี้เราจะได้ยินกันบ่อยๆนะคะ ในบางครั้งอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนรุนแรงก็เกิดขึ้นจากภาวะยากที่จะส่งผลต่อหูชั้นใน ที่เรียกว่าโรคน้ำในหูไม่เท่ากัน ซึ่งโรคนี้สามารถทำให้ผู้ป่วยสูญเสียการได้ยิน หูอื้อ และรู้สึกถึงแรงดันในหู โดยอาจประสบกับอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนอย่างฉับพลัน ที่คงอยู่นานหลายชั่วโมงหรือหลายวันก็ได้ โดยมักทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนและเดินโซเซจนหกล้มได้ง่ายอีกด้วย สาเหตุของโรคน้ำในหูไม่เท่ากันยังคงไม่เป็นที่แน่ชัด แต่อาการจากโรคนี้สามารถควบคุมได้ด้วยอาหารและยา และมีผู้ป่วยเพียงน้อยเลยนะคะที่เข้ารับการรักษาโดยการผ่าตัด 2. สาเหตุของอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนจากสมอง อาการเวียนศีรษะบ้านหมุนจากสมอง เกิดจากปัญหาเกี่ยวกับสมองบางส่วน เช่นซีรีเบลลัมที่อยู่ด้านล่างสุดของสมองหรือก้านสมอง ซึ่งเชื่อมไปยังไขสันหลังค่ะ พี่ปลาบอกเลยนะคะ สาเหตุที่ทำให้เกิดอาการประเภทนี้ก็มีพวกไมเกรน โรคปลอกประสาทเสื่อมแข็ง โรคเนื้องอกบนเส้นประสาทหู โรคเนื้องอกในสมองส่วนเซรีบัม แล้วก็การใช้ยาบางประเภทด้วยค่ะ ถึงตอนนี้นะคะ พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาฟังกันต่อเลยค่ะ ในเรื่องของบ้านหมุนหรือ Vertigo ว่ามีการวินิจฉัยโรคและรักษาอย่างไร ตามพี่ปลามาเลยนะคะ การวินิจฉัยอาการเวียนศีรษะบ้านหมุน บอกเลยนะคะ ถ้าเมื่อเรามีสัญญาณของการเวียนศีรษะบ้านหมุน เราควรไปพบแพทย์ หรือมีอาการเกิดขึ้นซ้ำๆโดยแพทย์จะสอบถามอาการแล้วก็ตรวจร่างกายเบื้องต้น เพื่อระบุชนิดของอาการ จากนั้นอาจตรวจเพิ่มเติมด้วยวิธีอื่นๆต่อไป เช่น ข้อที่ 1 ซักประวัติในเบื้องต้นนะคะ แพทย์ก็จะถามเลยว่า อาการแรกเริ่มของเราเป็นอย่างไร เช่นอาการหน้ามืดหรือเห็นภาพหมุนรอบตัวเรา อาการร่วมอื่นๆ เช่น สูญเสียการได้ยิน หูอื้ออึง คลื่นไส้อาเจียน หรือรู้สึกแน่นหู เรามีอาการบ่อยแค่ไหน และแต่ละครั้งมีอาการเกิดขึ้นนานเพียงใด อาการของเราเนี่ยส่งผลต่อกิจกรรมการใช้ชีวิตประจำวันหรือไม่ เช่น ไม่สามารถเดินหรือยืนขณะที่มีอาการได้เลย มีสิ่งใดที่กระตุ้นให้เกิดอาการหรือทำให้อาการทรุดลงหรือไม่ มีวิธีบรรเทาอาการให้ดีขึ้นอย่างไร 2. การตรวจร่างกายเบื้องต้น แพทย์อาจจะต้องตรวจร่างกายเพื่อหาสัญญาณของภาวะที่เป็นสาเหตุของอาการเวียนศีรษะบ้านหมุน ซึ่งอาจใช้การตรวจใบหูและการตรวจดวงตาเพื่อดูว่ามีอาการตากระตุกหรือไม่ นอกจากนี้อาจตรวจสมดุลและการทรงตัวของเราว่า หรือลองกระตุ้นให้เกิดอาการเกิดขึ้นในค่าเปลี่ยนอิริยาบถ ข้อที่ 3 เขาอาจจะมีการทดสอบการได้ยินนะคะ ตรวจดูการได้ยินว่าเป็นอย่างไรบ้าง ข้อที่ 4 ตรวจการทำงานของอวัยวะทรงตัวในหูนะคะ ซึ่งก็จะมีการตรวจเพื่อหาสัญญาณของอาการตากระตุกอย่างละเอียดมากขึ้น โดยอาการดังกล่าวเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ถึงปัญหาที่อวัยวะที่ควบคุมสมดุลการทรงตัวค่ะ ข้อที่ 5 การทดสอบด้วยความเย็นร้อน การทดสอบด้วยความเย็นร้อนเป็นการทดสอบด้วยวิธีเปิดน้ำอุ่นค่ะ น้ำเย็นหรืออากาศเข้าไปในหูของเรานานประมาณ 30 นาที การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิจะกระตุ้นสมดุลของอวัยวะในหู ทำให้ผู้เชี่ยวชาญสามารถตรวจสอบได้ว่าอวัยวะเหล่านั้นทำงานเป็นปกติหรือไม่ การทดสอบนี้จะไม่สร้างความเจ็บปวด แต่ก็อาจทำให้ผู้เข้ารับการทดสอบรู้สึกเวียนศีรษะหลังทดสอบได้ ข้อที่ 6 เขาจะมีการทดสอบเรื่องการทรงตัวนะคะ คือการทดสอบสมดุลร่างกายเพื่อให้ได้ข้อมูลเกี่ยวกับการใช้สายตา การรู้อากัปกิริยาความรู้สึกจากเท้าและข้อต่อต่างๆ และการรับรู้นะคะในเรื่องการทำงานของหูในการทรงตัวของเราค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะมีการตรวจหลายๆอย่างเลยค่ะ คราวนี้เรามาดูเลยนะคะ การรักษาอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนมีอะไรบ้าง การรักษาการเวียนศีรษะบ้านหมุนขึ้นอยู่กับสาเหตุและความรุนแรงของอาการค่ะ โดยในกรณีที่มีอาการ เราสามารถดูแลตนเองได้ง่ายๆ ด้วยการนอนในห้องเงียบๆมืดๆซึ่งจะช่วยบรรเทาอาการคลื่นไส้และลดความรู้สึกบ้านหมุนได้ หรือเราอาจจะเข้าพบแพทย์เพื่อขอรับคำปรึกษานะคะรักษา นอกจากนี้ก็พยายามหลีกเลี่ยงสถานการณ์ตึงเครียดต่างๆ เพราะความวิตกกังวลจะทำให้อาการเวียนศีรษะบ้านหมุนของเรารุนแรงมากขึ้นค่ะ คราวนี้ดูเลยนะคะ การรักษาบ้านหมุนจากโรคหินปูนชั้นในค่ะ เช่นเดียวกับโรคเส้นประสาทการทรงตัวในหูอักเสบโรคหินปูนในหูชั้นในก็มักจะหายเองภายในเวลาหลายสัปดาห์หรือหลายเดือน แต่หากการไม่ทุเลาลง การรักษาเป็นทั้งการละลายหรือฝังให้ตะกอนเหล่านั้น อยู่ในที่ที่หนึ่งจะไม่สามารถก่อให้เกิดอาการบ้านหมุนได้อีก แต่ก็อาจมีอาการซ้ำได้นะคะ พี่ปลาบอกเลยว่าการรักษาต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากและที่สำคัญที่สุดก็คือต้องไปพบแพทย์ค่ะ เพื่อตรวจการรักษาว่าเราเกิดเป็นอาการบ้านหมุนจากสาเหตุใดกันแน่ และเมื่อมีอาการเหล่านี้แล้ว เราก็ต้องดูแลตัวเราเองให้อย่างถูกต้อง และถ้ามีอาการบ้านหมุนเราก็ต้องระมัดระวังไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ เพื่อสุขภาพของเราเอง ถึงตอนนี้แล้วพี่ปลาบอกเลยนะคะ ถ้ามีอาการผิดปกติที่บ้านหมุนต้องรีบไปตรวจรักษาทันทีอย่าปล่อยทิ้งไว้ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish.
ช่อง YouTube Healthy Fish